ครับสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเนาะนักล่าเจียงฮายครับ วันนี้ขี่รถมากลางตรงแล้วครับ <laughs> นี่มาอยู่กลางตรงแล้วครับ ไก่ครับ ตั้งใกล้ๆตีรถ จอดใกล้ๆนี่มีละเขาใส่หมดอะต้องขี่รถมากลางนะกลางตรงแล้วครับ รถมาจอดกลางตรงไปเลย โอเคครับเดี๋ยวผมไปพอมงนี่ก่อนว่าจะมีที่ใส่กันเนาะครับไปพอกัน ครับท่านผู้ชมครับง่ายมงครับ มงตะกี้ขี่รถไปกลางนะ <laughs> กลางตรง เพื่อไปถึงท่านเออหมายไม่เส้งไทยใส่หรอวะนะครับ หอย กินเครื่องดื่ม <laughs> หอย แกะขนมอมยังมีอยู่นะ <laughs> ก็เลยง่ายมงครับมาโมงปลามันดีโลใส่ตะมูปลามันนี่ครับ พอกี้พอตำลุมๆนี่กำกับมีหอยอยู่ มีหอยน้อยๆเนี่ย ครับไปครับใส่ตำเนี่ย มีที่ใส่ละไปตรงไหนกับตันละ ครับลงมงเนี่ย ไปครับ ครับผู้ชมครับ นี่ครับพอคุยมันเนาะ คุดใหม่ๆแล้วครับใส่คุดแต่ขึ้นแล้วเนี่ย เปิ่นใจนี่ครับ <laughs> จุกอยู่เนี่ย จุกงานี่ครับ <sighs> นึกว่าจะมีใครใส่แล้วหูเนาะ นะครับบ่ฮู้ บ่ฮู้เปิ่นเอาไปหรือยังเนาะ ถ้าไปก็ยัง น่ารุ่นอยู่ครับ คุยเนี่ย นี่ครับ นี่หมูนะ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ แต่ผมหัวเปิ่นใส่แล้ว <laughs> เมื่อใดหัวเอาไปแล้วเลยก็ว่าจะได้หัวครับจุกหญ้าอยู่นี่ สองอันครับจุกหญ้า เลี้ยงกันเนี่ย ซ้ำกันไปซ้ำกันมา เป็นยังเนาะ รอรุ่นวะครับ ว่าเปิ่นจะเอาไปเสี่ยงก่อนถ้าเปิ่นเอาไปเอาไปเสี่ยงก็น่าจะได้อยู่ <laughs> นักแกไปทางใดก็ได้ เป็นยังครับซ้ำกันไปซ้ำกันมาเนาะ ครับใส่หลังต่อไป สองหลังสามหลังมาใส่อยู่ บ่ฮู้ว่าใส่หยังไอ้เตอะ บ่ฮู้ว่าใส่กับฟันหรือว่าใส่หยังบ่ครับ ไม่แน่ใจ หอยไปใส่ เนี่ยขุยครับขุยหนูเนี่ย เออถ้าจะเอาไปแล้วก็นี่เดี๋ยวแผ่นหมดครับ เนาะ บ่ฮู้ว่าลงเรือตัวอยู่ก็นะ ถ้าลงเรือก็ได้ถ้าลงเรือก็ไม่ได้ครับเป็นยัง พอจุกเนี่ย จุกเนี่ยกับไม่อยู่เฮ้ย ไม่เส่งกันนะครับแต่ว่าซื้อนี่ก็ เป็นเนี้ย นะครับสำหรับต่อไป ท่านผู้ชมครับผมว่าโมงนี่น่าจะเป็นหนูครัวนะครับ ไปกัดหญ้าไม่เส่งนะครับ แต่ผมหูจะมีตัวอยู่ก็เพราะเปิ่นใส่แต่ว่ามันซื้อเนี่ย ผมเลยใส่ดักไว้เนี่ย ห้าหกหลังเนี่ยครับใส่โมงนี่น้องโมงเดียวนะไกลๆแต่เนี่ยครับ จะได้มาก่อนหน้าสักสองสามวันนะครับถ้าอยู่ม่วนขนาดนี้นะ เป็นยังครับล้อลุ่นเนาะผมว่าน่าจะลงเรือตัวอยู่ มันใกล้แหล่งน้ำเลยครับสระก็อยู่ไรนี่ ผมว่าน่าจะลงเรือตัวอยู่ครับ ครับใส่หลังต่อไป ใส่แวตตำเนี่ย ครับ วันนี้ผมได้กับ แบบใหม่มาครับ มาลองใส่พอ เขาว่าเป็นกับดักหนูบ้านนี่นะ <laughs> หนูตัวน้อยนะแต่ผมก็ว่ามันถ้าจะนั่นแต่เนี่ย เพราะการตัวนี้มันน้อยครับ แล้วสปริงมันบักแข็ง หนีบน่าจะบาตายอะ กับมันแน่ครับแต่มันมีมีเขี้ยวอยู่เนาะ ลองพอครับ ซื้อมาหันกลับ ลองพอครับมันจะเข้าดีก่อยนะ ครับลองพอ แบบใหม่แบบใหม่ครับนี่ครับหูหูเก่าครับหูเก่า แต่กับแน่เนาะ อาจจะลงเรืออยู่แต่หอยมันเลื่อมๆอยู่นะครับไปขุยขุยเก่าละ นี่ครับ ใจหลังเนี่ย กับดักใหม่ กับดักมาใหม่ <laughs> ครับลองพอครับ ท่านผู้ชมครับ มิติไซครับได้ใส่เหี่ยประมาณสักสิบกว่าหลังนะกะ โลเซียนติโลแล้วครับมิติไซครับปิกมา กับกับเรือเต็มถุงแล้วครับ ได้ใส่แค่สักสิบ สักสิบกว่าหลังเนี่ย มิติไซครับก็ใส่โม่งเก่าบนตัว รุ่นเมื่อคืนน่าจะมาครับวันนี้ผมมักไก่ขนาดเลยวันนี้ น่าจะมามาผมเป็นเจ้ากำเดียวครับ ครับกับป้ากันผมเป็นเจ้านะครับเนาะเนี่ยประมาณประมาณ หนูประมาณ กลางตรงใส่ตำลอกกลางตรงนะครับ ครับ โอเคครับ รุ่นผมเป็นเจ้ากำเดียวเลยเนาะ จะได้แต้มได้แต้มครับป้ากันผมเจ้าครับ ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีตอนเจ้าครับตอนนี้ผมกับปามาเก็บกับเนาะ มาเจ้ามืดเลยครับ ว่าฟังฟังไปทำงานด้วย หกโมง หกโมง สิบห้าครับเดี๋ยวนี้นะมืดตึ๊บ <laughs> พ่อยังมาหันเลย ต้องใจไฟครับ ใส่ประมาณสิบกว่าหลังไปไปลุ้นกันครับจะได้แต้มกันเนาะแต่คือเริ่มได้มา มาเจ้ากำเดียวเลย ครับไปครับไปลุ้นด้วยกันเนาะ มาละท่านผู้ชมหนึ่งแต้มครับ เออเหลือแผ่นเหลือแผ่นหมด หนีบขาครับ มันตายแต่เออหนูครัวแต่ใส่น้อยครับ ใส่กระดูกกรอบ ลายตำนี่ ติดติดกันเลยนะ หลังนี้มันลั่นครับถ้าจะลงเรือมาเอี้ยก็ เดี๋ยวผมจัดการกำเนาะครับเนาะ นี่ครับ หนึ่งแต้ม <coughs> หนู หนูเรือตัวเดียวครับ ผมใส่โม่งแต่ว่านะหกหลัง หกหลัง เนี่ย <laughs> สามเก่าเขาครับถ้าตัวเนี้ยที่ลงเรืออยู่นะครับ ให้หมดละ มาเข้าเลย มีแล้ว นี่ครับมาลั่น ถ้าบ่ลงเรือหมกอี้ก็ไทยจะบ่กินเหยื่อ ละไว้แหมสัก สามสี่วันค่อยมาพร้อมใหม่ครับ ถ้ายัง หอยยังใหม่อยู่ก็แปลว่ามัน ยังมีตัวอยู่เนาะต้องเปลี่ยนเหยื่อ เขามาใส่กับนี่เหมือนกันนะครับ กับต้มเหมือนกันนะ ก่อนหน้าผมนะ แต่เขาเอาเหยื่อข้าวโพดครับผมหันอยู่ข้าวโพดเก่าอยู่ มาลั่น หนูมันน่าจะระแวงละ ใส่ซ้ำกันไปซ้ำกันมา รอรอพร้อมสักสองสามวันครับว่า ถ้าหอยเริ่มเริ่มกันน่าจะเอาหอยมา หมดละโซนนี้หกหลัง เออไปพอหลังนี่ครับหลังต่อไปนี่ นี่ มันจะใส่ตรงนี้หลังเออนี่ครับ เริ่มสองหลังไปรุ่นกันเลยครับ สองหลังเลย <coughs> ไปจะได้ โอ้โหบ่ เออบัลลานครับ หมดแต่กะโซนนี่ หมดแต่แล้วกะ ลักๆก็ใส่ไม่เยอะนะ <laughs> นี่หลัง ไปจะได้ โอ้ ใส่ไงมาติดเพ่ครับท่านผู้ชม เออมาติดทางเดินไหมหรอ มาติด ที่หากินไหมครับ เออมาละใส่ไงครับ นักตึกกึกท่านผู้ชม อ่าอีกามันมันมัน แต้มที่สองครับใส่ไงสำงามเลย โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บกัน มันมันมัน ไปครับไปพออัน กับดักไม่แต่ว่านะ ใกล้จะหมดละเหลือสามหลังครับ ถึงกับดักใหม่กับกับตบ สองหลังกับดักใหม่อยู่นี่ครับ ใจไว้แต่ว่า ไปจะได้ท่านผู้ชม ลั่นเนาะ ไปจะได้ไปจะได้ อันลั่น ท่านผู้ชม กับดักใหม่ลั่น เออ ลากเข้าหูครับ เออมันอ่อนแน่ ลากเข้าหูเลยครับ เออ ขนมมีตัวแล้วหูแต่นี่ เดี๋ยวมาซ้ำไม่ก็ได้ครับเออ ลากเข้าหูปุ่นน่ะ มันอ่อนโอ้ผมว่าผมลืมตัดสินใจเอากับตบใส่อย่างตึงดีลู ว่าลองเอานี่ใส่พลอยน่ะหูมันหูเก่าน่ะ ลากลงปุ่นน่ะ ลากลงหูเนี่ย ไอ้นี่ใส่อย่างมันสักหน่อยเนี่ยนี่ เอาไปอยู่ครับกับนี่ มันท่ามันท่าเฮ้ยกับนี่ เอามันอยู่เอาหนุ่มอยู่ อ่อนล่ำครับ เออ ไปครับเดี๋ยวไปพอหลังสองหลังสุดท้ายปุ่นลายปุ่น เออเหลือมสามหลังครับท่านผู้ชม นี่หลัง ห้อยเก่า มันลั่นครับ ห้อยเก่าครับนี่ ห้อยมันห้อยเก่า เดี๋ยวไปพอ สองหลังสุดท้ายเนาะ ต้องฝั่งไปครับ ฝั่งไปฝั่งมามันไก่ครับนี่ ไก่ขนาดนั้น ไปพอสองหลังสุดท้าย ห้อยเก่า โอ้เสียดายหูหันตะกี้ไปเอากับนั่นไปเล่นเนี่ย สองหลังสุดท้ายรุ่นตึกกันเลยครับ ไปจะได้ เออนั่นมันลั่น นั่นกลับหายท่านผู้ชม ทุกคนเนอะ ที่เรา เออ ลั่นเป้าท่านผู้ชม ลั่นเป้าบติด ยังมีตัวอยู่หอ มันตั้งเก่าๆครับ เนี่ยหัวขนเนี่ย ขนติดนี่ไปจุกเนี่ยครับนี่ เนี่ย เออยังหลงเรือตัวอยู่หอ มันนี่ตัวน้อยเดียวเป็นยังมันเกิดมาซ้ำก็มาลุ้นครับโอเคครับเดี๋ยวผมสรุปผลงานให้พอเนาะ มาครับมาสรุปผลงานเจ้านี่ครับใส่กับอยู่สิบเอ็ดหลังครับนี่ใส่สิบนี่หลัง สิบเอ็ดหลัง ได้หนูสองตัวครับ ใส่งามอยู่ นี่ใส่น้อยใส่กระดูกกรอบ นี่ใส่ใส่กลางๆนะครับมาถึงกำใหญ่ละใส่กลางๆนี่ครับหนักตะกึกอยู่ <laughs> มาไก่ครับวันนี้ เลยต้องมาเจ้าเจ้า มาเจ้าใจเจ้าเดี๋ยวฝั่งกลับครับ ก็ได้ประมาณนี้เสียดายหลังนี้ครับ ผมลองเอาหลังนี่ใส่พอ มัน มันเนี่ย สปริงมันอ่อนครับ ต้องใส่หนูบ้านอย่างเดียวเนาะ มาป้าหนูใส่นี่นะเอาไปอยู่ครับหลากลงหูไปเลยเสียดายขนาดเป็นยังครับไว้วันหลังก่อยมาซ้ำก็ได้ วันนี้ก็ได้สองแต้มเนาะหมกได้คั่วอยู่นี่นะ โอเคครับได้ประมาณนี้ก็โอเคละ ประมาณอยู่ ฤดูกาลนี่มันคนใส่หลายครับ มีติดใส่ก็ดีขนาดนักละ <laughs> ครับได้หันตัว ก็ฝากกดไลค์เนาะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันสำหรับช่องนักล่าเจียงไฮ้นะ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ว่าผมจะปาไปหาอยู่หากินอย่างตั้งใดเนาะครับ วันนี้สำหรับนักล่าเจียงไฮ้วันนี้ผมขอสวัสดีครับ